สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยใน map ของ ANIME DEFENDER นะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการเปิดหาตัว meta สุดเก่งสุดเจ๋งอย่างนัตสึกันนะครับ ด้วยเพชรทั้งหมด 20,000 เพชรที่ผมมีอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมแม่ ก็ใช้เวลาสักพักนะครับกว่าจะหาได้เหมือนกันเนาะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน และในตอนนี้นะครับทุกคนท่านผู้ชม เราก็อยู่ในน้าเปิดแล้วเราก็เปิดประเดิมไปเลยที่ 500 เพชรแรกปึ๊บอุ๊ยตัวอะไรลุงลุงเมื่อกี้นี้ นะครับ ผมก็ดึงได้ทำการครับไปเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าผมได้ตัวอะไรนะครับผมนะก็เหมือนจะเป็น shiny ตัว rare สุดกระโปงเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะกดกันต่อเลยนะครับ ทุกคนไปเลยไปกันต่อยาวๆ เพื่อความเร็วนะครับ ทุกคนผมจะทำการเร่งความเร็วคลิปนะครับ ทุกคนจะได้ไม่รอนานเนาะมาดูกันว่า 20,000 เพชรของผมเนี่ยจะจบที่กี่เพชรกันนะครับผมไป และตอนนี้นะครับเหลือเพียง 5 roll สุดท้ายก็การันตี mythic เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ ก็เปิดไปเลยนะทุกคนนะโอ้โห ออกแน่นอนนัตสึแต่จะหลุด shiny มาหรือเปล่านะนี่ไง เราก็ได้ในตัวของนัตสึเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนด้วยเพชรทั้งหมด 20,000 เลยนะครับ ทุกคนครบแบบการันตีเลยนะครับผมนะโอ้โห ให้ตายเถอะเจ็บหนักเอาเรื่องอยู่นะครับวันนี้ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการอีโวแล้วก็นำไปรีวิวให้ทุกคนดูกันเลยนะครับผมสำหรับนัตสึ Flame Dragon King นะครับผมและในตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนัตสึเราใช้เงินวางกันอยู่ที่ 950 นะครับผมวางกันไปเลยนะครับผมนะปึ๊บเข้าให้นะครับผมนะ การโจมตีขั้นแรกนะก็จะเป็นการกระโดดไปจิ้มนะครับผมนี่โดดไปจิ้มเลยนะทุกคนนะ ก็เป็นการโจมตีที่ก็ค่อนข้าง smooth ดีนะครับผมสำหรับตัวนัตสึเนี่ยเป็นตัวไฮบริดนะครับตีทั้งแอร์และพื้นนะครับผมนะ damage เริ่มต้นในเลเวล 58 แล้วก็เป็นพลังแฝงเป็นคี3กับระยะ 2 นะครับผมก็จะอยู่ที่ 580 นะครับ แล้วก็ความเร็วการโจมตี 4.0 แล้วก็ระยะ 18.6 นะครับผม อัพขั้นต่อไปนะสื่อใช้เงิน 1,200 นะ ก็อัพกันไปเลยนะครับทุกคน ไปแล้วนะครับผมการโจมตียังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมนะ ก็ ตีเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นระยะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะ อัพขั้นต่อไปนะครับ มันจะเปลี่ยนการโจมตีเลยนะครับผมเปลี่ยนเป็นScorching Punch นะครับไม่รู้อ่านถูกไหมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมทุกคน นะอัพกันเลยนะครับใช้เงิน 1,500 นะครับผมไป นะครับผมนัตสึเนี่ย จะเปลี่ยนการโจมตีนะครับผมเนี่ยดูทุกคนจะเป็นการพุ่งไปต่อยแทนนะครับ จากปกติเป็นการกระโดดนะครับผมนะเปลี่ยนจากกระโดดเป็นต่อยนะครับจะเป็นจากกระโดดต่อยเป็นพุ่งไปต่อยนะทุกคนโคตรเท่รอดูทุกคนดู นัตสึ ฟึบปังนี่นะครับทุกคนแล้วก็ติดเผาไหม้ด้วยนะนัตสึจะเป็นตัวละครที่สามารถแปะเผาไหม้ให้ศัตรูได้นะครับ ที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับผมนะ นะครับผมอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 2,000 นะครับผม damage เพิ่มขึ้นนะครับ ระยะกับความเร็วการโจมตีเท่าเดิมนะทุกคน 2,000 ไปเลยปั๊บ อัพขั้นต่อไปนะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนการโจมตีเป็น Inferno Heat นะครับผมทุกคน Inferno Heat ก็ทำการ อัพกันเลยนะครับ 3,000 นะครับผมไปเลย ปึ๊บ นักสืบจะเปลี่ยนการโจมตีเป็น เฮ้ย ทุกคน นักสืบนะจะทำการพุ่งไปนะจากปกติพุ่งไปต่อยนี่จะเป็นการพุ่งไปลำระบำชาวเกาะใส่ศัตรูนะครับผมทุกคนรอดู ทุกคนว่าผมมองไม่ผิดลำระบำชาวเกาะใส่นอสนอทอใจเนี่ยแล้วก็ปล่อยแบบเหมือนพลังไฟทุกคนในตูบตับตูบตับตูบแล้วปล่อยไฟนะหูโคตรเท่ไม่ธรรมดา นะอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 3,800 นะครับ damage เพิ่มขึ้นระยะกับระยะเพิ่มขึ้นกับ damage นะครับ ส่วนความเร็วการโจมตียังเท่าเดิมนะครับ 3,800 นะครับ อัพไปเลยปึ๊บนะครับผมนะ ก็ยังไม่มีการโจมตีเปลี่ยนนะครับผมนะ อัพขั้นต่อไปเนี่ยถึงจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น Burning Fury นะครับผม Burning Fury นะครับผม ใช้เงิน 4,500 อัพเลยทุกคนบอสมาแล้วนะครับปั๊บเขาให้นะครับนะซึ่งเป็นการโจมตีเป็น นี่ทุกคน เปลี่ยนจากการพุ่งไปต่อยพุ่งไประบำชาวเกาะใส่เป็นการปล่อยไฟไประเบิดตู้มนะทุกคนดู วุบปั๊มโอ้โห เท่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 ทุกคนเท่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 เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง นะครับผม อัพขั้นต่อไปของนะสื่อใช้เงิน 5,800 นะครับผม damage เพิ่มขึ้นความแรงการโจมตีเท่าเดิมแล้วก็ระยะก็เพิ่มขึ้นนะครับผมทุกคน อัพเลย 5,800 ปั๊บ นะครับผม อัพขั้นต่อไปต่อจากนี้นะครับไออัพเกรด9เนี่ยจะเปลี่ยนการโจมตีนะครับเป็น Draconic Chaos นะครับหูชื่อโคตรเท่ Draconic Chaos นะครับผม ไม่รีรอนะครับทุกคน เราทำการอัพเลยแล้วกันนะครับ 7,000 นะครับ ไปเลยนะ เปลี่ยนการโจมตีนะครับ โอ้โห โคตรเท่ เปลี่ยนการโจมตีจากวง circle นะครับ เป็นแบบแนวราบแนวยาวนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนเป็นการเหมือน มังกรเพลิงคำรามนะครับทุกคน น่าจะเป็นท่ามังกรเพลิงคำรามนะ ถ้าทุกคนได้ดู Fairy Tail นะครับผม โอ้โคตรเท่ นี่ครับผมก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมนะสำหรับผมหรือว่ามันไกลเพราะระยะ2ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมว่ามันก็ค่อนข้างไกลเลยนะ นะ เอาขั้นต่อไปใช้เงิน 8,000 นะทุกคน แล้วก็อัพกันไปเลยนะครับ จะมีตัวของ damage นะครับ ทุกอย่างนะครับ เพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับ เดี๋ยว cooldown นะครับ cooldown ลดลงใช่นะครับทุกคน 8,000 บาทไปเลยปั๊บ นะครับผมนะ โอ้ย ก็เท่ก็เท่ก็แรงด้วยนะทุกคนนะไฮบริดติดไฟ meta แน่นอนตัวนี้ ขั้นต่อไปเปลี่ยนการโจมตีแล้วทุกคน เปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห อ่านยากนะเนี่ย Pyroclasmic Sphere ผมอ่านถูกไหมทุกคน อ่านผิดก็ขออภัยอีกแล้วนะทุกคน เอ้ยอาตมาไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ โอเค อัพเลยนะครับ 10,000 นะครับผมไปเลยปึ๊บ เปลี่ยนการโจมตีเป็น Circle AOE นะครับ เป็นการ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดา เป็นบอลเพลิงเหรอ นี่ไง ท่าเหมือน S เลยนะครับ ท่านี้เหมือน S เลย นี่บอลเพลิง ตูม ตูม เบิร์ด แม่งโคตรเท่ ไอห่าลากแม่งเท่จริงทุกคน แบบชาร์จปูมปั๊มโคตรเท่นะครับผมนะ อัพขั้นต่อไปที่อัปเกรด 12 ใช้เงิน 11,000 นะครับ มีตัวของ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ระยะกับความเร็วการโจมตียังเท่าเดิมนะครับผมอัพเลยปั๊บ max กันแล้วนะครับ ที่อัปเกรด 12 นะครับผม max อัปเกรดแล้วนะครับผม โอ้โห เท่เหมือนกันนะทุกคนดูโมเดลสินะ ถึงเขาจะเลี่ยงลิขสิทธิ์แต่ก็ ยังเท่อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เฟี้ยวจริงๆเลยทุกคนนะ และแล้วก็มาถึงในช่วงของความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ หรืออาตมาฟ้าผ่านั่นเองนะครับผม นะครับผม สำหรับผมเนี่ยนะนัทสึนะ เป็นตัวที่ ตอนนี้นะครับ เป็น meta แน่ๆนะครับผม แต่อยู่ได้นานไหม ผมก็ไม่รู้นะครับผม ถ้ามีตัวที่ตีไฮบริดแล้วก็ ตีติดเผาไหม้นะครับผม นะครับ แบบนี้นะครับ ที่ ไม่ใช่นัทสึเนี่ย ที่ตัวเป็นตัวใหม่เนี่ย ก็นัทสึอาจจะโดนปัดตกไปนะครับผม แต่ในตอนนี้นะครับ นัทสึเนี่ยถือว่าเป็นตัว meta ที่สุดในเกมแล้วนะครับ เป็น damage ที่ขี้โกงสุดในเกมนะครับ ทั้งติดไฟ ทั้งไฮบริด แล้วก็ระยะนะ ระยะก็โหไกลอยู่นะทุกคน เป็นวง circle นะครับผมนะ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับนัทสึเรานะครับ ติด meta แน่นอนนะครับ เพราะตอนนี้เป็นเผาไหม้ที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับผมนะ นั่นแหละทุกคนตีแอร์นะครับไฮบริดเรียบร้อยนะครับ วางตัวเดียวครบจบทุกปัญหานะครับ และยิ่งเราไปเล่นโซโล่เนี่ย เรามีนัทสึกับคาตาเนี่ย ผมบอกเลย แค่2ตัวนี้นะครับ แทบจะผ่านในทุก content ในเกมนะครับผมไม่ใช่2ตัวนะทุกคน จริงๆเอาไอหานี่ออกไปก็ได้นะครับ มันเป็นตัวช่วยที่ดีมากนะครับสำหรับคาตา แต่ถ้าไม่มีก็แม่งก็ยังโซโล่ได้ แบบแทบจะทุกคอนเทนต์อยู่ดีนะครับสำหรับนัทสึเนี่ยแต่ถ้า top board เนี่ยก็คงจะต้อง เล่นทั้งทีมนะทุกคนวางนัทสึตัวเดียวก็คงจะไม่มีทาง top board นะทุกคนนะตัวแม่งเก่งจริงนัทสึ ทุกคนแล้วผมลืมบอกนะนัทสึเนี่ยสามารถวางได้ทั้งหมด4ตัวนะครับผมนะนี่วางได้4ตัวเลยนะครับสำหรับนัทสึนะครับผมนะ โหโคตรดีนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการอัพคลิปต่อๆไปนะทุกคนนะ โอ้ ที่ผมหายไปสักพักเนี่ยช่วงนี้กำลังติดเรื่องในส่วนของมหาลัยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าอัพคลิปล่าช้าหรือไม่ค่อยมีคลิปลงก็รอชมกันต่อไปนะครับผมถ้าทุกคนเนี่ยคนมาดูเยอะๆเนี่ยหรือว่ามีไลค์เยอะๆเนี่ยผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ติดตามชมกันเหมือนเดิมนะครับผมบ๊ายบายบายแล้ว